วันนี้นะคะเราจะมาทำตัวตกแต่งตามภาพกันเลยนะ ก็ไม่ยากนะคะ ลองติดตามชมกันได้เลยค่ะ มีเพื่อนๆนะคะอยากทราบการประดิษฐ์ตัวตกแต่งขึ้นมาเองนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อหามาเพิ่มนะคะ เราก็จะได้มาจากการประดิษฐ์ โดยที่เราจะต้องมีอุปกรณ์เพิ่มนะคะ ตัวตอกนี้นะคะ ก็จะมีหลายๆแบบนะ ให้เราเลือกสรรหามานะคะว่าเราอยากจะประดิษฐ์แล้วก็ตกแต่งรองเท้าให้สวยแบบไหนนะคะ รูปดาวนี้นะคะก็จะเห็นได้จากรองเท้านะคะที่ที่ได้ สอนเพื่อนๆไปนะคะว่าเราจะทำยังไงนะคะ อันนี้รูปดาวนะคะ เราจะประดิษฐ์ออกมาจากโฟมที่เป็นเหลือๆจากการตัดทิ้งนะคะ อันนี้เราไม่ต้องทิ้ง เราก็เอา เอาตัวตอกรูปดาวนี้มาตอกช่วยนะ มันก็มาเป็นชิ้นงานได้อีกหนึ่งชิ้นนะคะ ส่วนตัวรูนี้นะคะ ก็ได้มาจากการตอกอันนี้นะคะ การตอกของรูเล็กๆนี้นะคะ แล้วก็เท่ากับว่าคู่นี้นะคะ แบบนี้นะคะ เราจะใช้แค่สองตัวตอกนี้นะคะ แค่แท่นเหล็กที่เป็นรูปดาวกับแท่นเหล็กที่เป็นรูปกลมๆเล็กๆนะคะ แล้วก็ค้อนหนึ่งอัน บางครั้งนะคะ เราไม่อยากซื้ออะไรมาเพิ่มนะคะ เราก็จะใช้ตัวเรซินที่เรามีอยู่แล้วนะคะ มาตกแต่งได้เหมือนกันนะคะ โดยที่เราจะหาซื้อได้ง่ายๆนะคะ อันนั้นเราไม่ต้องมานั่งประดิษฐ์นะ ก็คือเป็นเรซินรูปต่างๆนะคะ อาจจะเป็นรูปโบนะคะ แล้วก็ที่อีกอันหนึ่งนะคะ ที่เพื่อนๆคิดไม่ถึงนะคะ มันคือยางลบนะ มันคือยางลบเล็กๆนะคะ อันนี้นะคะ มันมีความหนา มันมีความหนา พอเรา พอเราเอามาตกแต่งแล้วนะคะ มันจะหนา เราก็จะใช้คัตเตอร์นะคะ เฉือนนะคะ เฉือนให้บางๆ และที่สำคัญนะคะ ราคาไม่แพงหาซื้อง่ายนะคะ ใน ในหนึ่งกล่องนั้นนะคะ มันก็จะมีหลายแบบ ให้เอามาเฉือนนะคะ พอเฉือนบางๆได้แล้วนะคะ เราก็เอาตัวตกแต่งนี้นะคะ มาติดนะคะ หรืออีกแบบหนึ่งนะคะ ที่ ที่เล็กแล้วก็น่ารัก แล้วก็เหมาะสมกับรองเท้าของเรานะคะ ก็จะเป็นอันนี้นะคะมันคือตัวตกแต่งนะคะ ที่เขาเอาไว้ตกแต่งเล็บนะคะ มันจะมีลักษณะที่เล็กมากนะคะ วิธีใช้นะคะ เราก็ เราก็เลือกหน้าที่เราชอบนะ อย่างคู่นี้นะคะ เราเอามาตกแต่งรองเท้านะคะ เป็นคู่เล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ ก็แปลกน่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะคะ งานประดิษฐ์นะคะ สามารถสร้างสรรค์ได้นะ ตามที่เราพอใจแล้วก็แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ คือ คือมันทำได้หลายๆแบบนะคะ สำเร็จรูปถ้าเป็นผ้าเลยก็มีนะคะ ที่ไม่ใช่เรซินนะคะ ก็จะเป็นรูปแบบนี้ ลักษณะนี้จะใหญ่ไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ดัดแปลงมาตกแต่งบนเสื้อผ้าของน้องก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ ง่ายๆเลยนะคะ การตกแต่งรองเท้าตุ๊กตา มันมี มันมีการตกแต่งได้หลายแบบนะคะ แค่เรามองของที่เราพบเจอนะคะว่าเอามาทำกับอะไรได้บ้างนะคะ ในงานของเรา แค่นี้นะคะ คุณก็จะมีไอเดียงานดีๆของคุณนะคะ ทำให้คุณได้ขายสินค้าหรือทำชุดตุ๊กตาให้น้อง รองเท้าสวยๆให้น้อง ออกมาน่ารัก ยังไงนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์นะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามจนจบค่ะ ขอบคุณค่ะ